สมบัติของเสี่ยเต้ยที่ให้ลูกบุญธรรมค่ะ เพื่อนสนิทเผยว่าวาระสุดท้ายชีวิตของเสี่ยเต้ยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ เพื่อนสนิทเผยวาระสุดท้ายชีวิตของเสี่ยเต้ยเป็นโรคซึมเศร้าหลังเลิกกับเจอ้อรายการถามสุดซอยมาออกอากาศวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 22:20 น.ถึง 23:15 น.ทางช่องเนชั่น 22 ค่ะ โดยในรายการครั้งนี้ได้มีการเปิดใจสัมภาษณ์ถึงแซมมี่เพื่อนสนิทเสี่ยเต้ย อดีตสามีเจอ้อ 90 ล้านที่อยู่กับเสี่ยเต้ยจนวินาทีสุดท้ายคำสัมภาษณ์ของเพื่อนสนิทนั้นเสี่ยเต้ยดูแข็งแรงดี แล้วทำไมถึงจากไปไวทางนั้นแซมมี่บอกว่าก่อนเสียชีวิตเป็นงานวันเกิดพี่เต้ย ผมก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เต้ยที่บ้านครับ อยู่กับพี่ๆน้องๆไม่กี่คน ผมมาถึงดูเหมือนพี่เขาเหนื่อยเขาบอกว่าไปวิ่งมา รู้สึกเหนื่อยขาเขาเป็นรอยแผลช้ำจากข้างในทั้งสองข้าง เขาบ่นว่าเจ็บไหมแซมมี่เขาก็บอกว่าปวดขามากและรู้สึกเป็นไข้ด้วย ผมก็ถามว่าไปหาหมอหรือเปล่าให้หมอตรวจ ตอนนั้นเองก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ครับ ผมก็กลับมาก่อน คือเหมือนพี่เขาก็ยังไม่ไป และเจอเสี่ยเต้ยอีกทีตอนไหน แซมมี่บอกว่าพอดีเขาไปเยี่ยมพี่เต้ยในช่วงเย็นที่อุดรวันที่ 19 ก่อนจะจากไป ตอนนั้นคือพี่เต้ยเขาใส่สายออกซิเจนอยู่แล้วครับแต่ผมเนี่ยเดินไปข้างๆเตียง แต่ก็รับรู้ว่ามาหา เวลาถามมองเห็นไหมเขาก็พยักหน้า เขาก็เหลือกตาดูตลอดว่าใครมาหา เขารู้ทุกอย่างแต่พูดไม่ได้ เพราะว่ามีสายอยู่ในนั้น คิดว่าเขาจากไปตอนนั้นเลยไหมแซมมี่บอกว่าไม่คิดถึงขนาดนั้นครับ แต่ตอนนั้นคืออาการดูหนักๆหน่อย ผมเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่เขามีอาการบวมแถวๆดวงตาห่อเลือดขึ้นมาเลยครับคือหน้าบวมหมดขาก็มีลักษณะเป็นจ้ำๆตอนนั้นเขายังตอบสนองได้ทุกอย่าง หมอบอกว่าเกล็ดเลือดต่ำมาก ก็ต้องการกรุ๊ปเลือดด่วนครับ เห็นว่าโพสต์ขอรับบริจาคใครเป็นคนโพสต์ เขาก็บอกว่าผมและพี่ๆที่สนิทกับพี่เต้ยช่วยกันโพสต์ครับ ตอนนั้นคือพี่เต้ยยังไม่ได้ผ่าตัด เขาบอกว่าต้องรอเกล็ดเลือดดีขึ้นถึงจะผ่าตัดได้ ที่บอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนั้น ตอนนั้นออกมาข้างนอก ได้ยินข้างนอกบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด เพราะว่าเขาไม่ให้เยี่ยมแล้ว น่าจะเข้าไปข้างในแล้วไม่ทันผ่าตัดค่ะ แล้วเสี่ยเต้ยไลฟ์วันนั้นทำอะไรกันแซมมี่บอกว่าวันนั้นจัดปาร์ตี้ที่บ้านพี่ชายที่สนิท เราจะชอบจัดปาร์ตี้กันครับวันนั้นมีอาการป่วยไหม ตอนนั้นปกติมาก ไม่ได้มีอะไร เป็นเหมือนเดิมตลอดที่ผ่านมาที่มีการสังสรรค์ ก็ร้องเพลงด้วยกันแข็งแรงดีครับ ไม่ได้บ่นอะไร ตอนหนึ่งของไลฟ์เขาพูดว่าคนเราไม่รู้จักไปเมื่อไหร่ทำไมต้องพูดแบบนั้นแซมมี่ก็บอกว่าพี่เต้ยเขาชอบพูดหยอกล้อแหย่น้องๆที่อยู่ในไลฟ์เป็นเรื่องปกติครับ แต่ไม่ได้ติดอะไรถึงขั้นที่สุด แกชอบทำให้คนอื่นมีความสุข เขาสอนน้องๆด้วยอยากให้มีความสุขอย่าไปเครียดชอบให้กำลังใจตลอด เขาเป็นโรคซึมเศร้าเป็นจริงไหมคือตั้งแต่เลิกกับแฟนเก่าเขาก็พูดตลอดเหมือนกันเลยครับ เขาบอกว่าเขาเจ็บปวดเขาทำดีทุกอย่าง พี่เขารู้สึกเจ็บเขานั้นเสียใจ ปัญหาสุขภาพหลักมีไหม เรื่องสุขภาพพี่เต้ยเขาทำงานหนักไม่ได้มีอยู่แล้วครับ คือแค่เหนื่อยง่าย และปัญหาในด้านอื่นมีอีกไหม แซมมี่บอกว่าผมว่าเขาเองก็สนุกสนานไม่ค่อยมีปัญหาในด้านอื่นสักเท่าไหร่นะครับเสี่ยเต้ยบอกชีวิตเหมือนทุกขลาภทำไมถึงพูดแบบนั้นแกมีเงินแต่ไม่มีความสุขไหมครับต้องมาหย่าร้างกันผมก็บอกตลอดแหละในเรื่องอดีตภรรยาว่าอย่าคิดมากบำรุงรักษาร่างกายบ้างเรื่องดื่ม 2-3 วันเจอกันสักครั้งก็ได้พี่เต้ยเขาอยู่คนเดียวเขาก็จะเหงาครับลูกบุญธรรมเคยฝากฝังอะไรไหมพี่เต้ยบอกว่าเขารักลูกบุญธรรมมากเวลาไปหาผมก็จะให้ผมทำอาหารหรือซื้อขนมไปฝากเป็นประจำอยากพูดบอกอะไรกับเสี่ยเต้ยไหมผมเห็นว่าพี่เขาเหนื่อยมามากแล้วก็อยากให้แกไปสู่ภพภูมิที่ดีเป็นเทวดาบนสวรรค์ครับแล้วคุณถนอมลูกพี่ลูกน้องเสี่ยเต้ยอยู่ในงานศพด้วยเป็นญาติฝั่งไหนถนอมนั้นผมเป็นพี่ชายที่พี่เต้ยนับถือคุยกันขอเป็นพี่ชายอีกคนครับแล้วเสี่ยเต้ยมีพี่น้องแท้ๆไหมมีครับทั้งหมด5คนผมคุยกับเสี่ยเต้ยและเจอกันแทบทุกวันกินข้าวด้วยกันมื้อสุดท้ายหลังเลิกดื่มหรือกลับบ้านล่าสุดผมก็เพิ่งจะไปเยี่ยมกันที่โรงพยาบาลครับก่อนที่เต้ยจะเสียผมน่าจะได้คุยกับเต้ยเป็นคนสุดท้ายก่อนที่เต้ยจากไปและตอนนี้ล่ะใครดูแลทรัพย์สินของเสี่ยเต้ยทางด้านถนอมก็บอกว่าตอนนี้คือยังไม่ได้เปิดครับต้องไปดูว่าเขาเขียนพินัยกรรมไว้ว่ายังไงเขาทำพินัยกรรมเพราะหนึ่งไม่มีครอบครัวตั้งแต่เลิกมาเขาก็บอกว่าจะทำบ้านให้พี่ต่อเติมบ้านให้ส่วนหนึ่งก็เก็บเอาไว้แล้วลูกบุญธรรมจะได้รับสิทธิ์ด้วยไหมมีแบ่งไว้ให้ส่วนหนึ่งครับเต้ยไม่มีลูกแต่เอาหลานของเจอ้อโอนชื่อมารับเป็นพ่อทางด้านเจอ้อได้ติดต่อมาหลังจากที่ทราบข่าวไหมไม่ได้ติดต่อเลยครับก็คุยผ่านเพื่อนๆมาว่าจะมาในงานไหมปกติแล้วตอนนั้นเขาอยู่กินกับสามีด้านพี่น้องเสี่ยเต้ยสนิทกับเจอ้อไหมคือเป็นเหมือนกันครับสนิทเลยครอบครัวเดียวกันเขาไม่ติดต่อมาเองด้วยความที่ว่าเลิกไปแล้วและเป็นวันแรกด้วยทางเราก็ยิ่งยุ่งนั่นแหละครับแต่ยังไงก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดกันก็คงต้องรอชมเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ